สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะครับแล้วก็พี่น้องเพื่อนๆใน Facebook ทุกๆท่านนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ ระนาดนะครับ ชีวิตผมทำมาแล้วทุกอย่างเป็นศิลปินเป็นนักร้องเป็นแดนเอ่อเป็นนักร้องเป็นตลก เป็นศิลปินเป็นทุกอย่าง ทำมาแล้วทุกอย่างครับทุกสาขาทุกอาชีพสากกระเบือยันเรือรบ วันนี้นะครับ ผมจะมาร้องเพลง และจะให้เพื่อนๆดูว่าผมจะเล่นดนตรีด้วยแล้วก็ร้องเพลงด้วยนะครับนี่คือความสามารถของผมนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับผมจะร้องเพลงเก่าๆของเสรีรุ่งสว่างงานเพลงเทพธิดาผ้าซิ่นนะครับร้องพร้อมด้วย เล่นดนตรีนะครับเชิญเพื่อนๆฟังดูได้เลยครับว่าจะเพราะไม่เพราะขนาดไหน เชิญครับ <coughs> ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลัยใบข้าว ห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่ง นุ่งผ้าถุงไทย เดิม หน้าสวย ด้วยแดดแรง แก้มแดง ไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ พอง ช่างขยันการเรือนมีชาเชือนหน้าที่สิ่งที่ดีที่ควร เฝ้าถนอมอ้อมนวลหอมหวนทวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่งหมายมอง คำลง ก็เข้าเรือนฟังแม่เตือน ให้ไตรตรองหากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด่น แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สระ จะบานคอยพระ หรือบานคอยเน ถ้าบานคอยพี่ ไว้พรุ่งนี้ตอนเพลน คอยได้ไหมคนเดียว ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนครับคราวหน้าผมนึกเพลงใหม่ได้ผมจะมาเล่นดนตรีเพราะๆแล้วก็ร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังครับขอบคุณครับ โอเคได้ยังมานี่ ดูที่ดูมานี่ดูดู
มันยังอยู่ค้างอยู่เลย
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอา